สวัสดีครับ ผมนายนรากรแสงอินอยู่ห้องม.5/2 นะครับ วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์เรื่องเกี่ยวกับกิจกรรมการงดเหล้าเข้าพรรษาครับผมจะสัมภาษณ์คุณอัครวินห้องม.5/6 นะครับ
สวัสดีครับผมนายอัครวิน ม.5/6 ครับ
ผมจะขอถามคุณอัครวินเลยนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ ก่อนเข้าพรรษาเป็นยังไงบ้างครับ
ก่อนเข้าพรรษาก็มีกินเหล้ากับเพื่อนๆบ้างครับนั่งสังสรรค์กัน อาทิตย์ละประมาณ3 วันครับ
โอเคครับ ไปต่อที่ข้อสองเลยครับ ข้อสองสุขภาพร่างกายก่อนการงดเหล้าเข้าพรรษาของคุณอัครวินเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ แย่นิดหน่อยนะฮะก็มีออกกำลังกาย แล้วก็เหนื่อยมากเพราะว่ากินเหล้าครับ
ข้อสามนะครับ หลังเข้าพรรษา งดกินเหล้าแล้วเป็นยังไงครับ
หลังเข้าพรรษา ก็ ร่างกายดีขึ้นครับเพราะว่าพองดสุราก็ ไม่มี เขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่มีสิ่งที่มาทำร้ายร่างกายอะครับ
อ๋อโอเคครับ ไปต่อกันที่ข้อสี่นะครับ สถานะการเงินก่อนกินเหล้ากับหลังกินเหล้าเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ก่อนกินเหล้าก็เสียเยอะครับเพราะว่าใช้ซื้อเหล้าซื้อสิ่งมึนเมาพวกนี้ครับพอหลังกินเหล้าก็ ไม่ค่อยเสียตังค์เท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้ซื้อครับ
ข้อห้าเลยครับ ทำไมถึงยอมงดเหล้าครับผม
เพราะว่า นึกถึงพ่อแม่ด้วยครับกลัวพ่อแม่เป็นห่วงกินเยอะแล้วก็เพื่อนก็คอยช่วยกันงดอะไรเงี้ยครับ
อันนี้ก็ห้าข้อที่เราสัมภาษณ์ไปนะครับ ก็จะขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ